บทที่ เก้าร้อยแปดสิบห้า ชุบมือเปิบ หลงซิงสวีนายไปเอาภาพวาดลงมาให้ฉัน เมื่อเห็นว่าภาพวาดสามารถเปลี่ยนทิวทัศน์ได้ด้วยตัวเอง หลงเซียวก็รู้ว่ามันจะต้องเป็นสมบัติจึงรีบสั่งหลงซิงสวีทันที หลงเซียวกลัวกับดักดังนั้นเขาจึงสั่งให้หลงซิงสวีไปรับภาพวาด หลงซิงสวีขมวดคิ้วแต่เขาไม่กล้าถามดังนั้นเขาจึงได้แต่กัดฟันแล้วเดินไปที่ภาพวาด หยุดเขา เจ้าจวงรีบนำปรมาจารย์บูสองคนของเขาเพื่อหยุดหลงซิงสวี พวกแกช่างไร้ยางอายพี่เฉินทุ่มเทอย่างหนักเพื่อเข้ามาที่นี่ ถ้าไม่ใช่เพราะพี่เฉินคงไม่มีใครสามารถเข้ามาได้ภาพวาดนี้ควรจะเป็นของพี่เฉินถ้าพวกแกปล้นตอนนี้อะไรคือความแตกต่างระหว่างโจร เจ้าจวงพูดกับหลงเซียว ให้ตายเถอะการทดสอบขึ้นอยู่กับความสามารถ ใครก็ตามก็สามารถรับมันได้แล้วแกมีค่าพอที่จะสอนบทเรียนให้ฉันไหมล่ะ หลงเซียวเลิกคิ้วพูดแล้วมองไปที่ซวนหยวนข่าย ซวนหยวนข่ายนำคนมาสอนบทเรียนให้ผู้ชายคนนี้หน่อย หลังจากที่ออกไปฉันจะไม่ปฏิบัติต่อนายอย่างเลวร้ายแน่นอน ซวนหยวนข่ายพยักหน้า ครับคุณชายหลง หลังจากซวนหยวนข่ายพูดจบเขาก็นำคนตระกูลซวนหยวนโจมตีเจ้าจวงโดยตรง เจ้าจวงทำได้เพียงนำปรมาจารย์อูจงสองคนของเขาและต่อสู้กับซวนหยวนข่าย หลงเซียวขยิบตาให้หลงซิงสวีและขอให้หลงซิงสวีถอดภาพวาดออกโดยเร็วที่สุด เจ้าจวงเห็นหลงซิงสวีจะไปหยิบภาพวาดและไม่มีอะไรที่เขาสามารถทำได้เลย การจัดการกับการโจมตีของซวนหยวนข่ายก็เพียงพอแล้วสำหรับเจ้าจวง ที่จะปวดหัวหากทั้งสองต่อสู้เจ้าจวงคงเป็นได้แค่เครื่องประดับ เดิมทีเขาพึ่งพาปรมาจารย์บูอูจงเพื่อสนับสนุนเขา ตงเจียห่าวเหลือบมองเฉินผิงและพบว่าเฉินผิงไม่มีการเคลื่อนไหวโดยไม่กระพริบตา เขากลับมาที่รูปลักษณ์เดิมและถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อเห็นว่าหลงซิงสวีกำลังจะหยิบภาพวาดขึ้นมาตงเจียหาวก็กระโดดขึ้นแล้วโบกมือของเขา พลังมหาศาลทำให้หลงซิงสวีล้มลงโดยตรง ตงเจียหาวนายจะทำอะไร หลงเซียวถามด้วยสีหน้าเย็นชาเมื่อเห็นสิ่งนี้ หลงเซียวคุณไร้ยางอายหรือเปล่า ถ้าเฉินผิงไม่รีบวิ่งผ่านวงเวทด้วยกำลังทั้งหมดของเขา มีใครในพวกคุณที่จะสามารถเข้ามาได้ ตอนนี้คุณกำลังใช้ประโยชน์จากอันตรายของผู้อื่น โดยรู้ว่าเฉินผิงได้รับบาดเจ็บและคว้าภาพวาดมาได้จริงหรือ ตงเจียหาวมองไปที่หลงเซียวด้วยความดูถูกและกล่าวว่า ตงเจียหาวนี่คือการทดสอบสำหรับพันธมิตรบูของเรา มันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ คุณไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการทดสอบของเรา คุณลืมไปแล้วหรือว่าคุณเคยให้คำสัญญาของผู้นำกัวเมื่อคุณเข้ามา หลงเซียวหรี่ตาลงเล็กน้อย สัญญาอะไรช่างแม่งฉันทนไม่ไหวแล้วและอยากจะหยุดแก แกจะเอายังไง ตงเจียหาวตะโกนใส่หลงเซียวด้วยสีหน้าดูถูกเหยียดหยาม แก หลงเซียวเต็มไปด้วยความโกรธหลังจากถูกดุและตบตงเจียหาวด้วยฝ่ามือของเขา หากแกกำลังมองหาความตายฉันจะช่วยสงเคราะห์ ฝ่ามือที่โกรธเกรี้ยวของหลงเซียวเต็มไปด้วยพลังอันไม่มีที่สิ้นสุด ลมแรงพัดมาการแสดงออกของตงเจียหาวเปลี่ยนไปทันใดและร่างของเขาก็ถอยกลับทันที เขารู้ว่าเขาไม่เหมาะกับหลงเซียว ถ้าเขาต้องการต่อสู้กับหลงเซียวจริงๆมันก็เหมือนกับการแสวงหาความตาย เมื่อตงเจียหาวล่าถอยอูจงก็ยืนอยู่ตรงหน้าตงเจียหาวและปะทะกับหลงเซียวอย่างดุเดือด ทั้งสองเป็นปรมาจารย์บูอูจงระดับที่เจ็ด หลังจากฟาดฝ่ามือแล้วทั้งสองก็ถอยหลังไปสองสามก้าวในเวลาเดียวกัน มาร่วมกันทำลายพวกเขา ออร่าบนร่างของหลงเซียวระเบิดขึ้น และแสงระเบิดก็เริ่มส่องสว่างบนฝ่ามือของเขา พึ่งแกอย่าประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินไป ตงเจียหาวแค่นเสียงอย่างเย็นชา ข้างหลังเขาทั้งสองคืออูจงระดับเจ็ด ในด้านของหลงเซียวมีเพียงหลงเซียวเท่านั้นที่มีระดับวิถีบูระดับเจ็ด ส่วนคนรับใช้ตระกูลหลงอีกสองคนนั้นเป็นระดับห้าทั้งคู่ ไม่จำเป็นต้องนับ ชั่วขณะหนึ่งเกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือดทั่วทั้งสุสาน ตงเจียหาวซึ่งแต่เดิมมีความได้เปรียบต้องดูแลเจ้าจวง ดังนั้นทั้งสองฝ่ายจึงต่อสู้อย่างหนักและไม่สามารถบอกผู้ชนะได้ในเวลาอันสั้น ในขณะนี้เฉินผิงยืนอยู่ข้างหนึ่งนิ่งเฉยเหมือนหุ่นกระบอกโดยไม่กระพริบตา บทที่ เก้าร้อยแปดสิบหก ส่วนหยวนข่ายที่กำลังต่อสู้อยู่เห็นเฉินผิงนิ่งเฉยเหมือนคนโง่ และรู้ว่านี่คือเวลาที่ดีที่สุดสำหรับเขาที่จะแก้แค้น ดังนั้นหลังจากบังคับปรมาจารย์บูจากคฤหาสน์ไร้เงา ด้วยฝ่ามือเดียวเขาก็รีบวิ่งตรงไปหาเฉินผิง เฉินผิงฉันคิดว่าถ้าแกยังไม่ตายตอนนี้ แล้วจะให้ตายตอนไหน ส่วนหยวนข่ายตบเฉินผิงด้วยฝ่ามือ เสียงลมคำรามจากฝ่ามือของเขา พี่เฉิน เมื่อเห็นสิ่งนี้เจ้าจวงก็รีบตะโกนไปทางเฉินผิง แต่ดูเหมือนว่าเฉินผิงจะไม่ได้ยินและยังคงนิ่งเฉยอยู่เลยเมื่อฝ่ามือของซวนหยวนข่ายมาสบตา เฉินผิงก็ไม่กระพริบตาเลยด้วยซ้ำ เมื่อเจ้าจวงเห็นสิ่งนี้เขาก็กัดฟันและรีบวิ่งไปข้างหน้า โดยขวางเขาไว้ตรงหน้าเฉินผิง ปัง ซวนหยวนข่ายใช้ฝ่ามือฟาดหน้าอกของเจ้าจวงอย่างแรง และร่างของเจ้าจวงก็ถูกกระแทกออกไปโดยตรง ร่างของเจ้าจวงกระแทกเฉินผิงและก็ล้มลงกับพื้นพร้อมกัน จากนั้นร่างกายของเฉินผิงก็สั่นเล็กน้อยและเขาก็กลับมามีสติอีกครั้ง เจ้าจวงนายเป็นอะไรไป หลังจากที่เฉินผิงรู้สึกตัวได้เขาก็เห็นว่าเจ้าจวงที่อยู่ข้างๆเขาหน้าซีดอาเจียนเป็นเลือดหน้าอกของเขาจมลงไปและซี่โครงหลายซี่ก็หักอย่างเห็นได้ชัด พี่เฉินเมื่อกี้นี้ซวนหยวนข่ายต้องการจะฆ่าคุณ เจ้าจวงพูดด้วยสีหน้าเจ็บปวด จากนั้นเฉินผิงก็สังเกตเห็นว่าทั้งสุสานตกอยู่ในความสับสนวุ่นวาย กำลังต่อสู้กันเองและซวนหยวนข่ายก็จ้องมองไปที่เฉินผิง เมื่อเห็นว่าเฉินผิงตื่นและมองดูเขา ซวนหยวนข่ายก็ตกใจมากจนต้องถอยหลังไป สองสาม ก้าว อย่างไรก็ตามเมื่อเขาคิดว่าเฉินผิงได้รับบาดเจ็บสาหัสและความแข็งแกร่งของเขาก็ลดลงอย่างมาก ใบหน้าของซวนหยวนข่ายก็กลับมามีความมั่นใจอีกครั้ง เฉินผิงวันนี้ฉันจะแก้แค้นแขนที่ขาดของฉันคืนแน่นอน ซวนหยวนข่ายพูดด้วยเจตนาฆ่า เฉินผิงช่วยเจ้าจวงและถ่ายเทออร่าเข้าไปในร่างกายของเจ้าจวง ซึ่งทำให้ความเจ็บปวดของเขาเจ็บปวดน้อยลงมาก จากนั้นก็ค่อยๆมองซวนหยวนข่าย ด้วยทักษะของแกแกสมควรที่จะแก้แค้นฉันด้วยหรือ เพิ่งหยุดเสแสร้งได้แล้วตอนนี้แกได้รับบาดเจ็บสาหัสฉันเกรงว่าแกจะต้านทานฝ่ามือของฉันไม่ได้ด้วยซ้ำ ซวนหยวนข่ายแค่นเสียงแล้วตบเฉินผิงด้วยฝ่ามือของเขา ฆ่าแกในขณะที่ป่วย ออร่าบูบนร่างของซวนหยวนข่ายระเบิด และพลังงานที่ครอบงำอยู่ในมือของเขาล้อมรอบเขาไว้ ฝ่ามือนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อฆ่าเฉินผิงโดยตรง อย่าประเมินความสามารถของแกสูงเกินไป เฉินผิงยกมุมปากขึ้นเล็กน้อยและฝ่ามือของเขาก็เปล่งประกายด้วยแสงสีทองจางๆ หลังจากที่ซวนหยวนข่ายเข้ามาใกล้ เฉินผิงก็ตบเขาออกไป ปัง ฝ่ามือที่ครอบงำอย่างมากของซวนหยวนข่ายไม่ได้แตะมุมเสื้อผ้าของเฉินผิงด้วยซ้ำ และถูกเฉินผิงตบออกไปโดยตรง ร่างกายของซวนหยวนข่ายกระแทกกำแพงอย่างแรง เขาอาเจียนเป็นเลือดและดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แก แกไม่ได้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหรอกหรือ ซวนหยวนข่ายไม่เข้าใจ แม้ว่าฉันจะได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ก็เป็นเรื่องง่ายที่จะฆ่าแก เฉินผิงก้าวไปทีละก้าวตรงหน้าซวนหยวนข่าย แก คิดจะทำอะไรฉัน ซวนหยวนข่ายมองไปที่เฉินผิงด้วยอาการตัวสั่นไปทั้งตัว แกคิดอย่างไร ดวงตาของเฉินผิงฉายแววอาฆาต อย่าฆ่าฉัน อย่าฆ่าฉัน ซวนหยวนข่ายตื่นตระหนกและถอยหนีต่อไป เขาต้องการให้ปรมาจารย์บูสองคนจากตระกูลซวนหยวนปกป้องเขา แต่น่าเสียดายที่ทั้งสองนั้นถูกปรมาจารย์บูสองคนจากคฤหาสน์ไร้เงาปิดกั้น แกบอกว่าแกไม่ต้องการมันแล้วฉันต้องการมันเหรอ ทันทีที่แกต้องการชีวิตของฉันแกก็สมควรตาย หลังจากที่เฉินผิงพูดจบลมหายใจบนร่างกายของเขาก็ระเบิด จากนั้นพลังภายในอันน่าสะพรึงกลัวก็ถูกยิงออกไป บูม ซวนหยวนข่ายต้องการหลบแต่มันก็สายเกินไปเขาแค่รู้สึกถูกกระแทกอย่างหนักที่หน้าอกของเขา เมื่อเขามองลงไปเขาพบว่ามีรูเลือดขนาดใหญ่เท่ากับชามปรากฏขึ้นที่หน้าอกของเขา และอวัยวะภายในของเขารั่วไหลออกมา อะ ไม่ ซวนหยวนข่ายจ้องมองและล้มลงอย่างไม่เต็มใจ บทที่ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด หลังจากฆ่าซวนหยวนข่ายแล้วเฉินผิงก็กระโดดออกไปและมุ่งหน้าไปยังปรมาจารย์บูสองคนของตระกูลซวนหยวน ปรมาจารย์บูสองคนของตระกูลซวนหยวนตกใจมากจนหันหลังกลับและอยากจะวิ่งหนีเมื่อเห็นว่านายน้อยของพวกเขาถูกฆ่าตาย น่าเสียดายที่พวกเขาวิ่งช้าเกินไป พวกเขาเห็นฝ่ามือของเฉินผิงเปล่งประกายด้วยแสงสีทองและพลังที่น่าสะพรึงกลัวก็ล้อมรอบมือของเขา จากนั้นฝ่ามือของเขาก็หลุดออกมาพร้อมกัน และแสงสีทองสองดวงที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าก็พุ่งออกมา ปรมาจารย์ทั้งสองของตระกูลซวนหยวนถูกเฉินผิงสังหารโดยตรงโดยไม่ลังเลเลย ในเวลานี้หลงเซียวและตงเจียหาวแยกจากกันเมื่อมองไปที่ซวนหยวนข่ายที่ถูกสังหารใบหน้าของหลงเซียวก็ดูแย่มาก เขาไม่คาดคิดว่าเฉินผิงดูเหมือนจะหายจากอาการบาดเจ็บสาหัสอย่างสมบูรณ์ได้ในระยะเวลาอันสั้น เฉินผิงคุณโอเคไหม ตงเจียหาวอดไม่ได้ที่จะถามด้วยความประหลาดใจเมื่อเห็นว่าร่างกายที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสของเฉินผิงดีขึ้นแล้ว ไม่เป็นไร เฉินผิงพูดด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย เยี่ยมมากหลานชายคนนี้ต้องการแย่งภาพวาดนี้ไปในขณะที่คุณได้รับบาดเจ็บสาหัส ในที่สุดกว่าที่คุณจะเข้ามาในสุสานแห่งนี้ได้ แล้วจะปล่อยให้หลานชายคนนี้เอามันไปได้อย่างไร ตงเจียหาวชี้ไปที่หลงเซียวแล้วพูดคำว่าหลานชายราวกับดูถูกเขา ตงเจียหาวระวังปากของคุณหน่อยนี่คือการทดสอบสำหรับพันธมิตรบูของเรา มันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณนี่คือกฎของการทดสอบของเรา หลงเซียวจ้องมองที่ตงเจียหาวและตะโกนเสียงดัง เฉินผิงมองไปที่หลงเซียวและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา เอาละเนื่องจากกฎเป็นเช่นนี้ฉันจะเอาภาพวาดออกไปตอนนี้ หลังจากที่เฉินผิงพูดจบเขาก็ก้าวไปข้างหน้าและนำภาพจิตรกรรมภูเขาและแม่น้ำเก้าพันลี้ออกไป เมื่อเห็นเฉินผิงถอดภาพวาดออกใบหน้าของหลงเซียวก็ดูแย่กว่าเดิมแต่ตอนนี้ความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่ตรงกับเฉินผิงเลย และไม่คาดคิดว่าตงเจียหาวยังฝ่าฝืนกฎและช่วยเหลือเฉินผิงอีกด้วย เฉินผิงคุณควรส่งภาพวาดนี้ให้ฉันหน่อย ไม่อย่างนั้นมันจะยากสำหรับคุณที่จะออกจากสุสานโบราณ หลงเซียวมองเฉินผิงอย่างดุเดือด ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ หากคุณมีความสามารถก็เข้ามาแล้วเอาภาพวาดออกไป เฉินผิงยืดภาพวาดออกแต่หลงเซียวไม่กล้าหยิบมันขึ้นมา ถ้าแกกล้าก็รอฉันก่อน หลังจากที่หลงเซียวพูดจบเขาก็พาคนของเขาออกจากสุสาน เฉินผิงคุณต้องระวังคนพวกนั้นจากพันธมิตรบูจิงตูล้วนเป็นคนใจแคบและจะตอบโต้ความโกรธของพวกเขา ตงเจียหาวเตือนเฉินผิง ขอบคุณนะพี่ตงฉันจะสนใจมันเอง เฉินผิงพูดพร้อมกับยิ้มเล็กน้อย คุณคิดว่าสุสานขนาดใหญ่และวงเวทที่ทรงพลังนั้นมีไว้เพื่อภาพวาดนี้เท่านั้นเหรอ มันแปลกเกินไปมีทางเดินอื่นในสุสานนี้ไหม ตงเจียหาวพูดอย่างงุนงง ในสุสานแห่งนี้มีเพียงภาพวาดเดียวเท่านั้นและไม่มีอะไรอื่นอีก เนื่องจากเป็นสุสานโบราณจึงต้องมีโลงศพ ตงเจียหาวคลำไปรอบๆกำแพงแต่ไม่พบกลไกใดๆเลย เฉินผิงยังรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ หากเป็นเพียงการวางภาพวาดนี้เหตุใดจึงต้องสร้างสุสานขนาดใหญ่เช่นนี้ จะต้องมีบางสิ่งซ่อนอยู่โดยที่พวกเขาไม่เห็น เฉินผิงก็ค้นหาไปตามห้องสุสานด้วย แต่ไม่พบกลไกใดๆอย่างไรก็ตามเมื่อเฉินผิงสัมผัสผนังห้องสุสาน เขารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเล็กน้อย เฉินผิงแนบหูแนบกับผนังอย่างแน่นหนาและตั้งใจฟัง ดูเหมือนเขาจะได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ด้านหลังกำแพง พี่ตงคุณได้ยินเสียงน้ำไหลไหม เฉินผิงถาม เสียงน้ำไหล ตงเจียหาวตกตะลึงและแนบหูกับผนังแล้วส่ายหัว ฉันไม่ได้ยินอะไรเลย เฉินผิงขมวดคิ้วเล็กน้อยการได้ยินของเขาแตกต่างจากคนทั่วไป ในขณะที่คนอื่นไม่ได้ยินเสียง เมื่อมองไปที่ผนังที่ทำจากแผ่นหิน เฉินผิงก็ต่อยหมัดออกไปทันใด